แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ไอ้หนุ่มลูกน้องเก่าดอดลักท่อทองแดงแอร์รับวันวาเลนไทน์ ลูกน้องเก่าแสดงความรักในวันวาเลนไทน์โดยการดอดเข้าหลังโกดังลักท่อแอร์ซึ่งเป็นทองแดง แต่เจ้าของร้านมาจ๊ะเอ๋จังๆ แจ้งตำรวจจับรับวันแห่งความรัก เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ศูนย์วิทยุ สภ.เมืองแพร่ได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายมาลักทรัพย์ที่โกดังหลังร้าน ทีทีแอร์ เลขที่ 400/482 ถนนน้ำทอง หมู่ที่ 9 ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยคนร้ายยังอยู่ในร้าน หลังรับแจ้งจึงให้พันตำรวจโทดิเรก กาจจักร สารวัตรสอบสวน สภ.เมืองแพร่ พร้อมชุดสืบสวนร่วมกับสายตรวจจักรยานยนต์ สภ.เมืองแพร่ รุดไปตรวจสอบตามรับแจ้ง พบว่าบริเวณโกดังหลังร้านซึ่งทำเป็นที่จอดรถ มีนายพรพงษ์หรือเล็ก เขื่อนแปด อายุ 42 ปี บ้านเลขที่ 52 หมู่ที่ 2 ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นั่งอยู่ตรงม้าหินอ่อนพร้อมรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน โดยมีนางพรทิพย์ คนธรรม เจ้าของร้าน ทีทีแอร์ ยืนคุมอยู่พร้อมชี้ตัวว่า นายเล็กหรือคนร้ายมาลักทองแดงของร้าน พร้อมพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบที่หลังโกดัง พบว่าด้านหลังมีถุงดำ 1 ถุง ภายในบรรจุลวดทองแดงท่อแอร์ใหม่ 1 ขด ถุงท่อแอร์ทองแดงใหม่ 1 ขด และในกระสอบปุ๋ยพบว่ามีทองแดงเก่าจำนวนหนึ่ง ซึ่งถูกนายเล็กเข้ามาแอบปีนทางสังกะสีด้านหลังเข้าไปลักท่อทองแดงแอร์ในโกดังออกมา และเตรียมจะหลบหนี เบื้องต้นนายเล็กรับสารภาพว่ามาขโมยทองแดงจริง แต่เพิ่งทำครั้งแรก ด้านนางพรทิพย์เจ้าของร้านให้การว่า วันนี้ตนเองและลูกน้องออกไปทำงานติดตั้งแอร์ในตัวเมือง จากนั้นได้กลับเข้ามาที่ร้านเพื่อจะมาเอาอะไหล่ แต่ได้จอดรถไว้หน้าบ้าน เมื่อเดินลงรถมาเห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่ คิดว่าอาจจะมีคนมาสมัครงาน จึงเดินไปดูหลังร้านไม่เห็นมีคนจึงเอะใจ เดินไปดูหลังโกดังจึงเห็นคาตาว่านายเล็กกำลังเอาสายทองแดงใส่ถุงจึงแจ้งตำรวจสำหรับนายเล็กเป็นลูกน้องเก่าที่ตนเองให้ออกจากงานตอนเดือนเมษายนปีที่แล้ว หลังออกไปก็มักจะโทรมาถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ไปทำงานที่ไหน ตอนแรกตนไม่เอะใจ มาหลังๆพบว่าหลังจากลูกน้องเก่าโทรมาถามของจะหายทุกครั้ง เหมือนกับว่านายเล็กทำทีโทรมาถามว่าอยู่ไหน หากทราบว่าตนเองไม่อยู่ร้านก็จะเข้ามาลักของ เพราะระยะหลังสายทองแดงหายบ่อยมาก จากนั้นชุดสืบสวนจึงประสานร้อยตำรวจเอกกุลทวัฒน์ จักรสอน รองสารวัตรปราบปราม นำกำลังสายตรวจ สภ.เมืองแพร่มาเอาตัวนายเล็กพร้อมของกลางทั้งหมด และเจ้าของผู้เสียหายเดินทางไปที่ สภ.เมืองแพร่ เพื่อให้ปากคำและแจ้งความกับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกันต่อไป
แกต้องไปให้ถึง มาใหม่ สมมติประกันมันให้หิวขนาดมันหู้ตรงทางเนี่ยมันเคยทำงานนี่นะครับล่ะ
เจ้า
มันให้หิวยาขนาด
เดี๋ยวต่อไปลองหากับไป
อันนั้นบ่ต้องอันนั้นเป็นข้าง
นี่พยานด้วย
ไอ้พยานไปกับ
การโทรหาเย่โทรหาใครอ่ะ
ที่อุ้มอยู่ไหนตัวอย่าถามหาที่อี
นี่ก็โทรหาก็อยู่ว่ามันมาเนี่ยเนาะ
โอ้อยู่บ้านตัวก็เข้ามาเอาเลยเต็มที่
บ่เคยเนี่ยสักเดียว อันนี้ก็เตียนแรกของเปิ้ล
มันมีไข่จ้อนแกอันนั้นตีหลังโต๊ะตัวไปอันน่ะหันแต่อันน่ะตีวางอยู่หัน
เดี๋ยวมึงวาง วางอย่างนั้นแล้วมันมีหูอย่างไง
บ่มี
เดี๋ยวตัวไปเนอะ ที่ส่วนใส่ตัวนะ
ครับ
แล้วมันก็อย่าเข้ามา น่ะแล้วยายก็อย่ามาแรงมายายมาตรวจของ ทุกครั้งอ่ะ
ถ้ามันหลอนโทรมาหาเนี่ยนะ
เจ้าถ้ามันหลอนมานี่จะสั่งหอนเลยอ่ะมาแรงต้องมาตรวจของพอ แล้วนี่ไปงัดสังกะสีหลังขึ้นเลยแกะเลยเจ้า
อืมก็เลยจะตักไปจะไหนก็
เล็กยังจะได้นี่ตัวเอาทองแดงไหนมา ซื้อลูกลายนี่มาร้านของเก่าร้านของเก่าน้องก็เอ๊ะใจก็ไปเปิดพอของตัวเก่าบ่มีอ่ะ นี่มันของยายนะเล็ก ก็เลยโทรห้องตำรวจเนี่ย